We've got two supreme fighters lined up.
การจะถอดเองจะให้เตถอดให้
แล้วแต่
ไปถอดให้ดีกว่า
เดี๋ยวเมื่อกี้อายอยู่แบบเขินตื่นเต้นนี่คืออะไร acting อ่ะให้เตถอดให้
มีดนตรีปะ
คือกูจะเตรียม
โอ้ยจากอะไรพี่กายหอมมาก
แต่ไม่อยู่กัน ให้หัวเราะเข้าไป
ตอนนั้น
แต่คือว่าถอดตรงไหนวะ พี่เตมีรอย
ดมเสื้อมาอีก
วันนี้เพิ่งไปลุยมาเหงื่อทั้งตัว
เอาจริงถ้าเมื่อกี้เกมเมื่อกี้แพ้เตจะถอดไหม
ก็ถอด แต่ไม่ถอดดีกว่า
ไม่เขาถามว่าจะถอดไหม
ยังไม่ถอด เพราะไม่ค่อยได้ใช้งาน
เลยถอดเสื้อ
เดี๋ยวพี่ก็อยากเปลี่ยนเสื้อคือเอาไม่งั้นเอากายใส่เสื้อเหมือนเดิมเอาเตถอด
ไม่
เราจะมีตัวช่วยในการปอก ให้มันง่ายขึ้น
อันนี้เป็นเจลยูดิชิ อันนี้คือบีบให้ศัตรูใช่ไหมฮะ
คนที่แพ้ที่หยิบก่อน
จบแล้วขึ้น
เอาสิ
เอาสิ หยิบแต่ในไข่
โอเคครับ
ไม่ใช่ไข่แก
บีบเลยบีบเลยรอดูอยู่
ผมบีบก่อน
บีบก่อน
ต่อให้นะไม่อยากจะโกงเด็กหรอก
นี่
เราไม่ค่อยโกงหรอกโอ้
ไม่ใส่ทั้งถ้วยเลยอ่ะ
เอาโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวมันหมด
โอเคโอเคเดี๋ยว
ดูความยืดของเจลนะคะ
จะต่อให้โอเค
บีบใจบีบคืน
โอเคพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเยอะอยู่นี่
ดูความหนืดของเจลนะคะ
เจลค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
เยอะมาก
มันหมดแล้วอ่ะ
พอ
แล้วเตชนะแล้วเตได้อะไรเนี่ย คือเตชนะเตต้องแบบเทก่อนไหม
ให้เตเลือกว่าจะเอาถ้วย
นี่ไงถ้าแพ้
ให้เตเลือกว่าได้เอาถ้วยไหนใช่ปะ
วางยาพิษตัวเองชัด
เจลลื่นมากเลยนะคะ
สงสารกาย
ยังไม่ได้สักลูก
ตอนนี้เป็นเหมือนแม่ค้ามานั่งปอกไข่กันอยู่สองคน ฮ่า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 
หกดีกว่า
หกอ่ะหกอ่ะหกอ่ะมา
อุ้ยหกอุ้ยแย่จัง
โอ้โห
เหนียวไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยไม่เห็นโทษโทษโทษ ไม่เคยแกล้งใครเลยนะเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เตเต้แมงสาบ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสร็จแล้ว
ก็ไม่สะอาด
เย้
สี่ มาขอทาหน้าสักที
แก่แล้ว กินหมดเลยก็ได้ครั้งเดียว
เออ
หมดเลยนะทีเดียวเลย
แล้วก
มันไม่ได้ต้องเข้าอย่างนั้นปากเขาไม่ได้กว้างเหมือนปากแกนะจ๊ะ
็
กลิ่น ของไข่ตอนนี้หอมละมุน
Your right name
มาก
His name is Guy แล้วคิดยังไงถ้าแบบผู้ชายขอแตกใส่หน้า
ก็ได้
จริงเหรอ
น่าจะได้ไม่เป็นสิวเอ้ย
นอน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 